ทุกข์เป็นสัจจะ ทุกข์เป็นสัจจะ ด้วยอรรถว่า เป็นของแท้อย่างไร สภาพแห่งทุกข์ เป็นทุกข์สี่ประการ เป็นของแท้ เป็นของไม่ผิด ไม่เป็นอย่างอื่น คือ สภาพที่ บีบคั้น แห่งทุกข์หนึ่ง สภาพแห่งทุกข์ อันปัจจัย ปรุงแต่งหนึ่ง สภาพที่ให้เดือดร้อนหนึ่ง สภาพที่ แปรไปหนึ่ง สภาพแห่งทุกข์ เป็นทุกข์สี่ประการนี้ เป็นของแท้ เป็นของไม่ผิด ไม่เป็นอย่างอื่น ทุกข์เป็นสัจจะ ด้วยอรรถว่า เป็นของแท้ อย่างนี้